วันนี้พับอยู่ที่เขื่อนบางวาดจังหวัดภูเก็ต อากาศดีๆแบบนี้จะพามาปั่นจักรยานออกกำลังกายที่สันเขื่อน กดติดตามช่องนี้ด้วยเขื่อนตรงนี้เป็นที่เก็บน้ำให้คนภูเก็ตได้ใช้งาน สามารถเก็บน้ำได้ถึง 8.5 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ที่เจ๋งไปมากกว่านั้นก็คือ ที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดชิลและเป็นสถานที่ใช้พักผ่อนหย่อนใจชั้นดีของคนภูเก็ต ด้วยพื้นที่ที่กว้างขวางมีผืนน้ำและป่าทึบที่อุดมสมบูรณ์แถมยังมีถนนที่สวยงามเหมาะกับการวิ่งและปั่นจักรยานออกกำลังกายมากๆ และจักรยานที่พับปั่นอยู่ตอนนี้คือ DYU A5 จักรยานไฟฟ้าที่พับเก็บได้พกพาสะดวก รุ่นนี้ถอดแบตออกมาชาร์จได้ สามารถปรับระดับได้ทุกสรีระของร่างกาย โช้คหน้าและโช้คที่เบาะขับนุ่มสบาย ถ้าปั่นแล้วรู้สึกเหนื่อยก็แค่ใช้ระบบไฟฟ้า ระยะทางที่นี่ยาว 5.5 กิโลเมตร ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ บรรยากาศแบบนี้มันช่างดีจริง ๆ รู้สึกสดชื่นมากๆเลย ที่ตรงนี้มีร้านขายของกิน ถ้าใครหิวก็แวะมาทานได้ ช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับการมาที่นี่คือ 4 โมงเย็น เป็นช่วงเวลาที่แสงสวยและเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆ จัดก่อนเลยสักหนึ่งรูป และเจอกันใหม่คลิปหน้า